เชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สวัสดีครับพี่แอนครับ
อ้าวสวัสดีครับครูสองครับ
โอ้ ยผมขอคอมมานโดสองขวดครับพี่
จัดให้ครับน่ะได้ข่าวว่าเตรียมสอนออนไลน์เลยโอ้โหยุ่งน่าดูเลยใช่ไหม
อืม ใช่เลยครับเพลียมากๆเลยครับพี่
อ้าวแล้ววันนี้พาใครมาด้วยครับ
อ้าวลืมแนะนำเลยครับนี่มิสเตอร์เจมส์เพื่อนผมเองครับหรือว่าครูเจมส์ครับ
ครูเจมส์
ใช่แล้วครับ
ไม่ต้องบอกเลยครูสอนภาษาอังกฤษแน่นอน
แน่นอนครับ
แบบนี้ต้องทดลอง mango
มะม่วง
เฮ้ย yellow
สีเหลือง
เฮ้ยสุเทพ
สีใส
เฮ้ย
โอ้ยพอแล้วพี่สนุกกัน
ครูสอนตลกใช่ไหม
เออเอาคอมมานโดผมสักทีสิครับพี่
จัดให้
ผมเนี่ยจะร่วมสนุกทุกคนที่ทำดีเพื่อสังคมกับคอมมานโดครับพี่
ในเมื่อทุกคนสนับสนุนคอมมานโดคอมมานโดก็จะสนับสนุนทุกคนด้วยไรซินและทอรินและวิตามิน บี ด้วย
อือหือมีวิตามินบีอะไรบ้างครับพี่
วิตามิน บี หก และ บี สิบสอง ไง
โอ้โห
ดื่มแล้วอร่อย
นี่นี่แหละครับแบบนี้นะฮะดีต่อใจที่ผมต้องการเลยครับ
อ่าเดี๋ยวบอกครูเจมส์ด้วยนะว่าตอนนี้คอมมานโดมีขายที่เซเว่นแล้วก็มินิบิ๊กซีด้วยนะ
โอ้โห
โอเค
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 อ้าวพี่สุกิ๊ก
เฮ้ยใครเรียกวะ
โอ้โหทำไมเดินเบลอลอยมาขนาดนี้ล่ะพี่
เอาไอ้สอง
เออ
ช่วงนี้มันเครียดว่ะ
ทำไมอ่ะ
วันวันเจอแต่ข่าวอะไรก็ไม่รู้เราเก็บมาคิดอะคิดมากเราก็เครียด
เออ
ก็เลยไปปรึกษานักจิตวิทยาฐาน
วิปลาส
นักจิตวิทยา
เฮ้ย อุ้ยวิทยาหรือเปล่า
ขอบคุณมากครับนักจิตวิทยา
เออ เออเป็นยังไงพี่
เออปรึกษาเข้ามาเขาบอกว่าถ้าเราเครียดมากๆอะจะทำให้สมองโปร่งๆอะต้องมองอะไรที่มันเป็นที่โล่งๆไว้
เออแล้ว
จะหาย
แล้วแล้วพี่ทำยังไงฮะ
พี่ก็เลยเดินออกไปหาที่โล่งๆแล้วก็หยิบกระเป๋าขึ้นมาดู
แล้วเป็นไง
โล่งทั้งกระเป๋าเลย
อ้าวสบายใจขึ้นไหมล่ะพี่
สบายบ้าอะไรเครียดหนักกว่าเดิมอีก
เอ้า
ไม่มีสักบาทเลยเห็นไหมเนี่ย
โอ้นี่ไงมีบาทหนึ่งเนี่ย
เฮ้ยมีบาทนึงไง
โอ้โห
อย่าโม้ดิ
ยังหลงเหลือมาหนึ่งบาทตอนแรกมีสองสามร้อยนะ
อ่ะแล้วเป็นไงหายไปไหนอ่ะ
เดินผ่านน้องคนหนึ่งครับ
เออ
มันบอกว่าพี่อุดหนุนน้ำผมหน่อย
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำไอ้สอง
เฮ้ยของเขาดีนะพี่สิบบาทเองน้ำเก๊กฮวยอัญชันมะนาววุ้นใบเตยสิบบาทอร่อย
เอออร่อยเป็นคนขายอ่ะ
เจอ
โอ้ยเครียดมากเลย
เออมาเครียดๆแบบนี้เล่นมุกกับฝรั่งไป
ได้เหรอ
ได้ดิ
ฮัลโหลโย
ฮัลโหล
มะม่วง
อกล่อง
เอ้
โอ้โห
ยมะม่วงอกล่องโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยเฮ้ยโอ้โหตลกปะเนี่ย
อกล่อง อกล่อง
จ้า
วนอยู่แต่อกล่อง
โอ้